มันน่าจะไปเวทีนั่นค่ะค่ะ
เอา มัน
อีหลี
สาวซ้ำไงเออยืนให้บุญร่วมกันแล้วซ้ำกันละกับตั้มน้องวัวระเว มาสั่นเยอะ อ่ะขอให้พี่น้องไปร่วมกันนะครับม้วนมวนทั้งแก่ทั้งนั้นมุมทั้งนั้นขอบคุณเครื่องเสียงเวทีเครื่องเสียงที่อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานเฮาเออได้ไปใส่ตี บักน้อยๆเพราะได้ไปตีน้ำมูเสร็จแล้ว เมื่อหนึ่ง อ่ะพี่น้องฝากเข้ามาข้างในนะครับตอนนี้อุ้งอิง
ไปแล้ว
ออกแล้ว
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำหายผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษามาสิมาพอปล่อยให้น้องรอบ่เห็นห้องใหญ่ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจเป็นพ่อมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยกอดคอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องนั้นมีหักปากใจหอดมือเข้ามายามหายหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ได้น้องลองผู้สาวปากคาดที่มีหัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไปยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องหาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องหาบ่มาจอยบ่ควรที่สักไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไฟปิดเต็มเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญ ญาริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนัดหมอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจึงบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากหาดที่นี้หัวใจหม่นมองนั่งบังบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบางเวทีเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องนั่งลองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นซะไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแช่น้ำตาน้ำแสงไปที่เพชรเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่นเป็นการเช็คเศร้าครับพี่น้องครับปกติแล้วจะเช็คอยู่ที่หกโมงทุ่มหนึ่งคนละพี่น้องแต่ว่าติดภารกิจทีมงานเขาไปตั้งเครื่องสอบเครื่องเสียงเนาะอ่ะตอนนี้อุ้งอิงของเราพี่น้องอยู่ข้างนอกเฝ้าของบ้านเด้อนะครับจะน้อยลงห่านไปเขียนคิวอยู่บ่ได้ออกมาง่ายเด้แบบนี้นี่ เออมามาผู้ใดอยากได้ไล่เส้นมาพี่น้องนะครับอีกประมาณ เอ่อ สิบนาทีคณะกรรมการจะขึ้นบนเวทีเอาเมื่อนี้ป้าป๋าจะร้องเพลงอะไรวันนี้
เอาว่าจะว่าเช็คข้าว
เช็คเศร้าเอาอาจารย์เรียนไหนอีพอแล้วจะบาทในเพลงอะไร
อ่าคุณคนเดียว
คุณคนเดียว
อย่าเปลี่ยนเพลงอยากเปลี่ยน
เม จะได้สิขึ้นนั่นมันเอาอาจารย์ชื่ออะไรวะ คุณคนเดียวเอาไหม
ว่า เพลงของสตรีและสัตว์
<laughs>
เชื่อว่าอะไรเชื่อ
มาเฮ้เฮ้เฮ้ เอาเป็นว่าถ้าคุณกับเต้นเพลงทั้งนี้กันแล้วกันนี่ตะลุนพอแหลมอะไรทั้งนั้น
เพราะคุณคนเดียวผมจึงตกเที่ยวเมาไม่เสียคน เดินแอบหน้าแอบหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ โดนคนลวงผมโดนคนลวงแต่เมาแล้วใจ ผู้ ที่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนบางครั้งได้จนทารุณ ผีว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคนหลอกผมหัวมุน ลงมือมีไฟ ผมเลยลวนเลรถเรายำเจเดินเซรอคาย เสเพ ไปจรไปเพราะความเสียใจไปรักคนลวนเล เออ ห้าสิบปีแล้วพี่น้อง ที่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันทำได้จนวายบุญ ที่ว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวคนแล้วคุณก็หนีไป คนใดไม่เบาและใจ ที่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันทำได้จนวายบุญ ที่ว่าร้ายยังร้ายไม่ตรงกับคนหลอกผมหัวคนแล้วคนก็เปลี่ยนไป บุญเลลวนผมเลยลวนเลรถเรายำเจเดินเซลอทาง เสเพ ไปเนจรไปเพราะความเสียใจไปรักคน ลวนเล เจ็ดปีแล้วได้ไปน้องบ่ได้หรอก
อีพอล่องไปยางเหรียญยุดเวทีนั่นเด้อมีแต่รุ่นนี้เลย
นี่
ทั้งเพลงทั้งดนตรี
ว่าอยู่ทางไหน
นั่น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 อยู่เวอยู่หน้าพ่อ
พอดีเราไปเสีย
เชียร์ลำวงเอา
อาจารย์
เอา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆอาจารย์
ครับผมอ่าขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อนะครับพี่น้องทั้งบ้านทั้งหนองบัวระเวพี่น้องชัยภูมิเมาโดนๆที่มีโอกาสมายามพี่ยามน้องเนาะนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองหลังจากปีที่แล้วนะครับเรียนอยู่ตรงสี่แยกนะครับเป็นขบวนรถแห่งานใหญ่ มาเมื่อนี้ก็เป็นงานเจ้าพ่อเฮานะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มาและล้อมสังกะสีพี่น้องนะครับขอบคุณทีมงานของพี่ท็อปนะครับทีมงานเสียท็อปพร้อมทีมงานเครื่องเสียงสาวน้อยเพชรปีนี้นะครับพร้อมด้วยสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่นี่เฮ็ดสองวงเด้อพี่น้องเด้อมีการมีงานจะลืมเอิ่นใส่แน่นะครับชาวเราทำสองวงภายใต้การบริหารงานของบอสโจนะครับสาวน้อยเพลงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ใส่เครื่องเสียงของพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับเบสเป็นของช้างออดิโอช้างซิสเต็มหรือสร้างรถแห่พี่น้องครับเป็นผู้ทำผู้ผลิตพร้อมด้วย power ครับเบสนะครับขางละสามตัวเท่านั้นนะพี่น้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเครื่องเสียงวงการเครื่องเสียงของเมืองไทย ชัยภูมิเราทำได้นะครับจงภูมิใจนะครับของอาจารย์ช้างใช้ power ฟังละสามตัวนะครับของช้างสามเฟสช้างออดิโอช้างซิสเต็มนะครับใช้เเสียงกลางเสียงกลางแหลมของเครื่องเสียงครับนะครับและก็ ผสมผสานกับ เสียงกลางนะครับเสียงกลางของอเมเจอร์ซาวถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ทั้ง อีพ่อใหญ่เฮาสิเสียนะครับได้ทำให้สาวน้อยเพลงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มาผสมผสานเป็นเครื่องเสียงซื้อวันนี้คือศูนย์ชัยภูมินะครับพี่น้องข้อเครื่องเสียงเฮาเคยได้ยินแล้ว